ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ไหมใช้ได้แน่นอนค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะ สารสกัดจากธรรมชาติทุกตัวนะคะ ลูกค้า คุณฝน F แล้วขอบคุณมากเลยค่ะ คุณฝน คุณฝน F วันนี้นะคะร้านค้าเราส่งให้วันนี้เลยค่ะใช่ค่ะ ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้นะคะสามารถกดที่ตะกร้า3 ได้เลยนะคะ
เราเข้าใจว่าทุกคนต้องสู้
ลูกค้าตะกร้า 3นะคะ
แต่เจ็บขนาดเนี้ยก็ต้องพักนะ
ร้านของเราจะส่ง
เฮ้ยโอเคปะเนี่ย
โอ้ดิถามทำไมอะ
ลาไหมอะถ้าจะป่วยขนาดเนี้ย
ป่วยเปื่อยอะไรยังไหวลาทำไมเสียดายเงิน
แต่บางทีก็ไม่ต้องสู้ขนาดนี้ก็ได้ พักชิวๆได้ชัวร์ๆถ้ามีประกันชดเชยรายได้ชิลชัวร์จาก Tune Protect เจ็บป่วยก็แค่พัก นอนรับเงินชิวๆจะอาชีพอิสระหรือพนักงานประจำ หยุดงานปิดร้านก็ไม่เสียรายได้ นอนโรงพยาบาลเมื่อไหร่ Tune Protect ชดเชยสูงสุด 2,000 บาทต่อวัน จ่ายค่าสินไหมทดแทนรวดเร็ว สามารถยื่นผ่านออนไลน์ได้ เบี้ยเริ่มต้นแค่วันละ 3 บาท ไม่เคลม มีส่วนลดนะคะ ให้เราช่วยคุณสู้ชีวิตกลับดีกว่าค่ะ